สาเหตุที่ทำให้น้ำยาแอร์รั่วนะครับ สวัสดีครับ จากเพจน้ำยาแอร์ดอทคอม นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับสาเหตุที่ทำให้น้ำยาแอร์รั่วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือ1นะครับแอร์เก่าใช้มานานนะครับ อายุแอร์เนี่ย มีผลนะครับทำให้น้ำยาแอร์เนี่ยเกิดการรั่วซึมได้นะครับ2นะครับการรั่วซึมของท่อน้ำยาแอร์นะครับ มักนะครับจะเกิดจากนะครับท่อ น้ำยานะครับที่เติมเกิดการเคลื่อนไหวนะครับ หรือข้อต่อที่ไม่แน่นพอนะครับ การสั่นสะเทือนของคอมเพรสเซอร์ไปเสียดสีกับตัวโครงนะครับทำให้เกิดรอยรั่วนะครับ3นะครับการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ การติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ การเชื่อมท่อน้ำยาแอร์แบบผิดนะครับ ขาดความเชี่ยวชาญในการติดตั้งนะครับ ก็มักจะเกิดการรั่วซึมของน้ำยาแอร์ได้นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับน้ำยาแอร์รั่วในเบื้องต้นนะครับ1นะครับเปิดแอร์ไม่มีลมเย็นนะครับ2นะครับเกิดน้ำแข็งเกาะที่ท่อน้ำยาแอร์นะครับ3นะครับค่าไฟเพิ่มนะครับกว่าปกติในทุกๆเดือนนะครับ ข้อความเบื้องต้นนะครับที่กล่าวมานี้นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อสั่งซื้อน้ำยาแอร์สามารถติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์น้ำยาแอร์ดอทคอม นะครับขอบคุณครับ